ส่วนเราเตอร์ตัวข้างล่างนี้จะใช้ Google Sheet Clear a Cell ครับ จะเป็นการลบชื่อของห้องพักนั้นทิ้งครับ แล้วจะทำให้ไฮไลท์สีแดงเกิดขึ้นใน Google Sheet ครับ เพราะว่ามันจะมีเทคนิคนิดหน่อยครับที่ผมใช้ในการใช้งานกับระบบนี้ครับ แล้วเราก็สร้าง Google Sheet เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ อันนี้เราใช้เป็น Get a Cell ครับ Get a Cell ก็คือว่าการเรียกข้อมูลในเซลล์นั้นๆมาแสดงครับ ว่ามีข้อมูลอะไรอยู่เหมือนเรียกมาดูเฉยๆครับ เอามาส่องครับว่ามีข้อมูลอะไรอยู่มันก็จะแสดงครับ แต่เราจะให้มันตอบกลับ เราก็ต้องใช้ webhook นี้ครับ webhook response ครับ ให้มันตอบกลับ ต้องใช้ตัวนี้ ถ้าไม่ใช้ตัวนี้มันไม่ตอบนะครับ webhook response มันได้ค่าจาก get a cell แล้ว แต่มันยังตอบไม่ได้ครับ ต้องใช้ webhook response มันถึงจะตอบเราได้ครับ อ่า มันต้องมาคู่กันนะครับ ข้างล่างนี้จะเอาไว้ใช้ clear a cell ครับ Google Sheet clear a cell อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ต้องใช้ webhook response ครับ มันถึงจะตอบนะครับ นี่ เราค้างไว้ที่ขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างฐานข้อมูลใน Google Sheet กันก่อนครับ อ่า สวัสดีครับ มาถึงขั้นตอนการสร้างฐานข้อมูลใน Google Sheet นะครับ นี้ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สร้างตามผมเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะมี มีฟอร์มให้ก็ได้ครับ ไม่ต้องสร้างเสียเวลาครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ อันนี้คือชื่อห้องพักนะครับ Standard Middle High นะครับ แล้วหมายเลขห้องพักจะอยู่ทางด้านล่างครับ นี่ครับ หมายเลขห้องพัก หมายเลขห้องพักของแต่ละประเภทห้องครับ แล้วหมายเลขห้องว่างครับของ Standard Room ครับ มันก็จะดึงค่ามาไว้ตรงนี้ครับ เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายทริคแรกที่ผมใช้เลยนะครับ ผมใช้การจัดแบบมีเงื่อนไขครับ ทุกๆท่านก็ทำง่ายๆครับ เพียงแค่คลุมดำช่องหมายเลขห้องที่เราต้องการครับ แล้วคลิกขวาครับ แล้วจัดรูปแบบตามเงื่อนไขครับ แล้วก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเซลล์ไม่ว่างเปล่า หรือมีตัวอักษร ดับเบิลยู สาม เอ็กซ์ สาม เอ็น สาม มันจะเป็นสีขาวครับ แต่ถ้าเซลล์ว่าง มันจะเป็นสีแดงครับ ก็คือสอดคล้องกับที่ผมใช้ integromat ตัวเมื่อกี้นี้ครับ เคลียร์เซลล์ครับ เคลียร์แปลว่าลบทิ้งครับ ถ้าผมกรอกข้อมูลมาว่าจองห้องพัก เอช สี่ Standard Room เอช สี่ มันก็จะลบ เอช สี่ ทิ้ง แล้วเซลล์ที่มันเป็นสีขาวเนี่ย มันมี เอช สี่ อยู่ แล้วมันถูกเคลียร์ทิ้งลบทิ้งโดย integromat ปุ๊บ มันก็จะเป็นสีแดงครับ เพราะว่ามันไม่มีข้อความอยู่ครับ ทุกท่านก็ทำง่ายๆครับ ก็แค่คลุม แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เพิ่มเงื่อนไข แล้วก็เพิ่มกฎเนี่ยครับ เอ่อ ถ้าว่างเปล่า ให้เป็นสีขาว สีเหลือง แล้วกดเสร็จสิ้นอะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าเซลล์ว่าง ให้เป็นสีดำ สีอะไรก็กดเสร็จสิ้นอย่างเงี้ยครับ ได้ครับ แล้วแต่เราจะให้มันเป็นสีอะไร นี่คือทริคผมนะครับ แล้วหมายเลขห้องพักข้างหลังครับ ผมใช้สูตรง่ายๆครับ คือสูตรข้างบนนะครับ เท่ากับ บี สาม ซี สาม เนี่ยครับ บี สาม ซี สาม คือให้มันอ่านค่าจากเซลล์พวกนี้ครับ ถ้ามันมีข้อความอยู่ มันก็แค่เอาข้อความจากเซลล์ตรงนี้ครับ มาแสดงตรงนี้ แค่นั้นครับ แล้วถ้าเราจองปุ๊บ มันก็ถูกเคลียร์ทิ้ง มันก็ถูกลบทิ้ง มันก็จะไม่แสดงตรงข้างหลัง หมายเลขห้องว่างครับ โอเคไหมครับ มันไม่ใช่โค้ด ไม่ใช่อะไรยากครับ มันเป็นแค่ดึงค่าที่มันมีอยู่ในช่องมาแสดงเท่านั้นครับ แล้วถ้ามันถูกเคลียร์หรือถูกจองใน integromat ครับ มันก็จะถูกลบทิ้ง แล้วมันจะถูกไฮไลท์เป็นสีแดง แล้วไอไอช่องเนี้ครับ ที่มันดึงข้อมูลมา มันก็จะดึงไม่เจอ มันก็จะไม่แสดงครับ แสดงว่าหมายเลขห้องนั้นไม่ว่างครับ หลักการง่ายๆครับ อ่า พอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อใน integromat เลยครับ